การย่างเท้าก้าวเข้ามาอย่างเงียบเชียบเงียบงันของฤดูใบไม้ร่วง ที่เปลี่ยวเศร้าและเหงางาม ได้พรากพาเอาลมหายใจสุดท้ายของเขาไป ในย่ำรุ่งอรุณรอนของวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในอายุขัยเพียง ห้าสิบ ปี ด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ศิลปินล้านนาแห่งยุคสมัย ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ ราชาโฟกซองคำเมือง มหาคีตกวีล้านนา ราชันแห่งดุริยศิลป์ อัจฉริยะคีตกวีศิลปิน นักรบวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่น ทั้งหมดนี้คือเกียรติยศ เกียรติภูมิ ฉายาที่เขาได้รับท่วมท้นดวงชีวิต จากปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่เกียรติยศเกียรติภูมินี้จะคงอยู่คู่แผ่นดินตราบชั่วฟ้าดินสลาย จรัล มโนเพ็ชร เสกสร้างรังสรรค์ผลงานประทับแผ่นดิน ประดับวงการบันเทิงไว้อย่างมหาศาล ใน ยี่สิบห้า ปีของการทำงานในแวดวงสุนทรียศิลป์แทบทุกขั้วแขนง บทเพลงกว่า สองร้อย บทเพลง งานพากย์เสียงภาพยนตร์ ดนตรีเพลงประกอบภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์และสารคดี งานแสดงละครโทรทัศน์ ภาพยนตร์ เขาได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ด้วยเกล้า ของปรมาจารย์ผู้กำกับผู้ล่วงลับ บัณฑิต ฤทธกล ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เพลงอุ๊ยคำ แสนเศร้าล้ำอมตะมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพลงพี่สาวครับ มิดะ และอีกนับร้อยเพลงที่ลึกอย่างฝังตรึงถึงดวงวิญญาณ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพลงลมเหนือ หนึ่งเพลงชีวิตในชุดศิลปินป่า โดยระยารถไฟดนตรี ได้รับคัดเลือกไปทำเป็นมิวสิกภาพยนตร์ งานวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของนักศึกษาไทย ที่ไปทำปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยภาพยนตร์แห่งชาติ กรุงมอสโก อันเป็นความทรงจำล้ำค่าไม่มีวันลบเลือน สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบ ยี่สิบ ปีที่เขาลับล่วงดวงชีวิตไปเป็น อัจฉริยะคีตกวีศิลปิน อยู่ในสวงสวรรค์ แนวเพลงโฟล์ค คันทรี และบลู ที่เขาโปรดปรานยังคงแผ่ซ่านสถานแผ่นดิน อยู่ในสายเลือดคนเพลง คนดนตรี กวี คีตกร ศิลปิน นักเขียน วัทยากร ทุกสรรพชีวิต เขาลืมตาดูโลกที่เมืองเชียงใหม่ หลับตาลับล่วงลาโลกที่เมืองลำพูน ในอรุณร้าวที่ลมหนาวเริ่มมาเยือน และสรรพชีวิตของใบไม้กำลังเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลร้องไห้ ปลิดขั้วตัวเองละลิ้วลงซบผืนดิน คิดถึงกวีโศกเสลาบทหนึ่ง หนาวลมเหนือ เมื่อหนาวแผ่วคราวไหน เหมือนมีใครมาทวงถามถึงความหลัง ไม่หนาวเพราะลมพลิ้วทิวไม้บัง หนาวเพราะชังความชั่วของตัวเอง แต่หนาวลมเหนือครานี้ คิดถึงอัครอภิมหาคีตกวีศิลปิน จรัล มโนเพ็ชรท่วมท้นหัวใจครับ ดอกเตอร์ศาสตร์ธนิกจุลมณี
ที่เคยซึ้งใจและผูกพัน เวลาแห่งความรักแสนสั้น